ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมมาอัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวงการ Delivery นะครับนั่นก็คือข่าวของ Robinhood นะครับ Robinhood นะครับเขาจะเปิดรับสมัครพี่ๆไรเดอร์แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมถึงวันที่ 21 มีนาคม 2564 นี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้สมัครหรือรอที่ Robinhood จะเปิดรับสมัครอยู่รีบเข้าไปสมัครกันนะครับเพราะผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเปิดวันที่8ถึง21 ก็จริงนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าคนมันจะเต็มวันไหนไงสมมุติว่าเต็มวันที่ 9 ที่ 10 เขาแบบปิดแล้วอะไรแบบนี้นะครับทำให้คนที่รอแบบรอไปวันสมัครวันที่ 15 ดีกว่า หรือว่าอะไรแบบนี้กลายเป็นเสียโอกาสการทำงานไปเลยนะครับก็คือมันเปิดแล้วเพื่อนๆก็รีบสมัครไว้เถอะเชื่อผมนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะปิดตรงตอนไหนจริงๆไงก็สำหรับขั้นตอนสมัครนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษากันเองแล้วกันนะครับคือสมัครไม่ยากหรอกนะครับถ้าคร่าวๆนะครับถ้าเกิดเขาสมัครเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเพื่อนๆกรอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับในที่ผมส่งไปให้นะครับและเดี๋ยวเขาจะให้เรานะครับไปอบรมที่ศูนย์ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับส่วนพวกเอกสารต่างๆนะครับเป็นเอกสารทั่วไปนะครับบัตรประชาชนใบขับขี่พวกสำเนาทะเบียนรถอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองไปดูเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยสมัครไปแล้วไงก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนเขาว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเหมือนเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและเพื่อนๆก็ต้องไปอบรมที่ SCB นะครับสาขาใหญ่นะครับอยู่ตรงรัชดานี้นั่นเองนะครับก็คือสมัครไว้เถอะนะสมัครไว้หลายๆค่ายนะครับผมบอกไว้ตลอดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะครับว่าวันใดวันหนึ่งอีกค่ายหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงหรืออีกค่ายหนึ่งจะแบบงานหายไปเลยนะครับเหมือนกับกรณีตัวอย่างนะครับเหมือนกับ lineman กับ lalamove นะครับที่พี่ๆคนที่ขับ lalamove บางคนไม่ได้ติดตามข่าวไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรไม่ได้ดูเฟซไม่ได้ดูเพจอยู่ดีๆวันนั้นวันที่4 lineman ประกาศแยกตัวออกไปพอแยกตัวออกเสร็จใช่ไหมพี่ๆก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเอ้ยมันแยกตัวออกแล้วก็ไม่ได้สมัครไว้กลายเป็นเหมือนตกงานเลยนะครับก็เนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกันนะครับสมัครทิ้งไว้เหอะนะครับเพื่อนๆเพราะเราไม่รู้หรอกนะครับว่าวันไหนอีกแอปหนึ่งจะมีปัญหาหรือว่าอีกแอปหนึ่งเราจะโดนแบนจากสาเหตุกรณีมั่วๆหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับข่าวสารวันนี้นะครับสำหรับ Robinhood นะครับมีสั้นๆเท่านี้นะครับส่วนคนที่มาขับนะครับก็ Robinhood เป็นระบบแย่งงานนะครับก็ต้องแย่งงานกันนะครับแต่ว่าโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องแรงมากนะครับเพราะว่าเวลาเรากดแย่งงานเขาจะมีระบบให้กรอกรหัสกรอกตัวเลขใส่ไปนะครับเหมือนตอบคำถามนะครับใครตอบเร็วกว่าก็ได้งานไปนะครับส่วนงานเนี่ยตอนนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับสำหรับ Robinhood นะครับเพราะว่าเขาโปรโมทค่อนข้างหนักอะต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับโปรโมทหนักมากอะ Robinhood อะแบบผมเห็นที่ไหนก็จะมีแต่ Robinhood Robinhood ไม่แน่อนาคตอาจจะมาแทนในแอปหลายๆค่ายนะครับเพราะว่าทุกแอปพลิเคชันต้องแข่งขันกันเนาะเราก็เป็นหนึ่งในคนขับนะครับค่ายไหนดีค่ายไหนไม่ดีเราก็เลือกที่จะขับได้นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปหรือว่าเราต้องหาสไตล์การขับของเรานะครับอย่างผมเนี่ยผมชอบขับแบบระบบแย่งงานมากกว่านะเพราะว่าเราเห็นงานเราได้กดดีกว่าเรามานั่งรองานอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสมัครทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ8ถึง21นะครับแต่ผมแนะนำว่าสมัครก่อนผมไม่แน่ใจนะครับว่าเที่ยงคืนปุ๊บสมัครได้เลยหรือเปล่าแต่ลิงก์ที่สมัครอยู่ด้านล่างนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ